สวัสดีครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางยโสพี่น้องสวัสดีครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางยโสประจำวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569พี่น้อง บรรยากาศหนาวคนเริ่มเฝ้า เตาไฟผิงไฟแล้วพี่น้อง งัวกับหนาวคือกัน บรรยากาศซื้อขายงัว ติดตามที่ชมเพิ่นไปราคางัวจังใดก็เปรียบเทียบเอากับงัวคอกอยู่ฟาร์มเฮาพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวหนาว ได้บ่ออกจากกองไฟแล้ว นี่ก็เวลาประมาณ 6 โมง 6 โมง 52แล้วพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว งัวตัวน้อยตัวใหญ่ตัวนี้ก็สิหมื่นกว่าบาทเท่านี้พี่น้อง หมื่นกว่าบาทแต่ว่าราคาจริงมันสิเท่าใดเฮาบ่ทันได้ถามเพิ่นพี่น้อง โอ้นี่สายหูพี่น้องสายหู โอ้ สวัสดีครับพ่อหมานไปพ่อเนี่ย หูตัวนี้จักบาทนี่สายหูตัวนี้
12,000
12,000นี่สายหู โอ้นี่ผู้ใดสนใจสายหูก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ 12,000นะ โอ้หน้าโหนกหน้านุ่นดีพี่น้องนี่ สนใจสายหูก็โทรเช็คหาเพิ่นไป ตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่พี่น้อง สูงประมาณ140บวกได้พี่น้อง
เห็นพ่ออยู่ไสว่าบีบแต่
ได้มากตัวไอ้อันนั้นแม่นปะ ตัวนี้จักบาทนี่ ตัวนี้20,000นี่20,000แยกแม่แยกลูกเนาะ สูง147ได้พี่น้องสูง147ได้ มีเบอร์โทรไว้ ขอนะ
โอ้ยเอาแล้วพ่อเอาไปแล้วพ่อมาก็จักสิซื้อบ่ซื้อ
เตี้ย
แล้วมือเอามาแล้ว
โทรมาจะว่าสิซื้อบ่ซื้อพะนะเพิ่นก็สนใจ เพิ่นสนใจสายหูอยู่แต่ว่าโทรมาจะว่าสิซื้อบ่ซื้อพะนะ แต่ว่ามาตลาดรถเพิ่นว่า <laughs> งั้นนะมาซื้อมาขายพอ
มาขายครับ
มันไป
ก็มาแนวแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่ เป็นไงราคางัวเป็นไงขึ้นหรือลง
ราคาก็พอ
พ่อเพิ่นเก่ามันบ่
ขายได้อยู่ครับ
พ่อขายได้เนาะขายได้ถือ50 60 60 70ประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะเพิ่นว่ากันเอาเบอร์โทรไปกับ โทรมากับบ่ซื้อพะนะเพิ่นว่า กับผู้มึงก็พิจารณาเด้อ <laughs> ก็อยากขอเบอร์โทรเพิ่นให้อยู่พี่น้องกันตัวใดเพิ่นให้เพิ่นก็ได้อยู่ ราคางัวก็ได้กับมึงบรรยากาศซื้อขายซื่อๆดอก อ๋อจักบาทละแม่เนี่ยอ้าย จักบาทนี่ ฮะ ของขอจับให้เพิ่นเนาะจับให้เพิ่น อ่ะ นี่ละบรรยากาศซื้อขายควายงัวโอ้บ่ออกจากกองไฟเลยวะ บ่ออกจากกองไฟเลยบ่ หนาวแห้ง
บ่ได้เล็มไม่ได้ยืนอยู่นี่
<laughs> ยืนอยู่นี่ก็ได้เงินนั่นวะ <laughs> ยืนอยู่นี่ก็ได้เงินพะนะมันได้ขายอยู่พี่นะ คนเฮ็ดใบสัญญากันอยู่พี่น้องซื้อขายเฮ็ดใบสัญญามาแล้วบ่ มาแล้วพะนะอ๋อเฮ็ดใบสัญญากันอยู่พี่น้อง อ๋อเสียดายสายหูตอนเพิ่นมีเบอร์โทรพี่น้อง เพิ่นว่าคันมาก็มาสนามรถพะนะ คันว่ามาสนามรถพี่น้องผู้ขายเพิ่นอยู่จังไดก็ซื้อเพิ่นไป อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วฉีดสเปรย์แล้ว เฮ้ยมาซื้อมาขายพอ หาเลาะมึงพอได้ก็เอาเนาะ พอได้ก็ซื้อไป เจ้าบาทละครับแม่นี่ เจ้าบาท
เป็นแม่ลูกตัวบาดนี้แต่ว่า
อ๋อแม่ลูกคนนี้
ก็เป็นโตก็ขายได้คือเก่าล่ะตัวนี้ว่าสิเอา5,000นี่เพิ่นให้
15,000บ่
นี่15,000นี่
อันนี้15,000แม่นั่นเดี๋ยวบัดนี้
ตัวนั้นว่าสิเอา27,000
27,000ท้องแล้วมันมานี่
มันก็จักท้องหรือบ่ท้องดอกมันซื้อมา
คือจังสีเองเลงบัดนี้แนวซื้อมาเนาะ
เขาก็ว่าเขาทับอยู่แต่ว่าเขาก็สงสัยจักสิติดบ่ติด
นี่
นี่บ่ได้ตัวกัน
แม่นอยู่ อันเด็ก
เขาก็ซ้อมบ่ถือคือกัน
แม่นอยู่
แต่นี่เพิ่นให้
เวียดให้หลายไปไหนล่ะ
ให้3,700นี่
13,700บ่ทันได้กันเนาะ
ที่เอา5,000
5,000 15,000
เออ
มันยังไกลกันอยู่
แม่น
3,700ดีเดี๋ยวพันกว่าบาทถึงตัว
เออนี่เพียงว่าตัวนี้มันก็สิตกตัวนี้
ตัวนี้หลายไปไหน มันติดค่าตัวนี้หลาย
เออตัวนี้ก็ให้สองกลัวอยู่ดอก
สองกว่าอยู่
กลัวหลายเติบอยู่แต่ว่า
แต่เฮาสิเอาหลายไหมบ่นี่
ที่เอาว่าที่เอา5-6,000นี่ล่ะ
26,000เนาะ26,000มีเบอร์โทรบ่
มี
ขอนี่ครับ
088
088
444
444
9361
9361โทรมาพี่น้องโทรมานี่พี่น้องมึงรายละเอียดอีกพี่น้องรถง่วงกับเขาอยู่พูดโอ้แม่เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ แม่กับเครื่องดำคือกัน โอ้สิตำรถ แม่เครื่องดำคือกันโทรหาเพิ่นไปพี่น้องโทรหาเพิ่นไป แม่นี่ก็งามดีอยู่พี่น้องแม่นี่ก็ใหญ่ดีอยู่ จักบาทละแม่นี่ ฮะ จักบาทละแม่นี่ไอ้
30,000 30,000
30,000แม่สาวบ่
ครับ
30,000สูง147ได้เนาะ45 47ได้นี่30,000วะนะ30,000เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำดีหางเลยเขา หางเลยเขา30,000บาทพี่น้อง
อยู่7,000นี่ละ
มีเบอร์โทรไป
088
088
36
36
11
11
276
276โทรมาเด้องัวมาแต่ยโสเนาะงัวยโสเฮาพี่น้องสนใจโทรถามมันเอาไว้ดีครับมานไว้มื้อนี้
บ่ขายแล้ว
เรียบร้อยแล้วได้ยักบาทอ่ะนี่ที่ยังสีดำดีเลย หาได้งามเนาะขายได้ยักบาทแล้วมื้อนี้ไฟ นะ
แม่มัน13,000
แม่มัน13,000ลูกเด้
ลูกมันเอา8,500
ลูก8,500เรียบร้อยแล้วลูกกับตัวเมียพร้อมเนาะ โอ้เมื่อ1,500นี่ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้ตัวเจ็บตัวถามเพิ่น อันนี้เลยจับไว้ถามเพิ่นตัวนี้
บ่อย่าไปส่งเขา
จะไปส่งเขาส่งเขาแล้วพาไปส่งพามาหาตัวใหม่ขายต่อ <laughs> แม่นปะเอามัน ครับตัวใหญ่ดีพี่น้อง สวัสดีครับพ่อสั่งมันไป มันไปมันนี้
เบิดแล้ว
เบิดแล้วโอ้เบิดแล้วนี่ของพ่อซักนี่เป็นไงนี่ สวัสดีครับพ่อซักมันไปนี่พ่อซัก
มีหมาเลย
จักบาทเลยพ่อซักตัวเนี่ย
20,000 กว่า
20,000เท่าไรสองกว่า
24,000
24,000ของพ่อซักแม่แยกลูกเนาะ เห็นปะพ่อซัก 24,000นี่ของพ่อซักแล้วได้ลูกหลายตัวอยู่ดิสองสามตัวได้เนาะพ่อซักเนาะ สองสามตัวอยู่นี่ แข้งขาสียิงสิงามเลี้ยงงัว เอาเบอร์โทรพ่อซักแน่นี่
063
063
145
145
7201
7201โทร นี่ตัวนี้หลายไปไหนนี่ ตัวนี้หลายไปไหน
25
นี่25,000แม่แยกลูกเนาะ โอ้หูสายหูเนาะนี่เนาะนี่หูกระทบพี่น้อง
หัวหลุน
งัวหลุนมีหู หูกับ เป็นสายหูได้เลยนี่หัวโหนกหูนุ่นผสมลูกกระทบพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวถามพอสักคนไป ง่วง บรรยากาศ การซื้อขายงัว คนก็มาซื้อมาขายหลายอยู่ โอ้แม่นี่จักบาทเนาะนี่ไอ้ ฮะ
13ครับ 3,500
13,500นี่แหละพี่น้องสูง104ได้เนาะสูง104ได้เนาะ ถึง สูง104ได้แม่แยกลูกเนาะ สีงามดีเด้งัวเลี้ยง ผู้ใดถือสโลกตัวนี้ก็เอามาเลี้ยงเด้อนี่พี่น้องพ่อใดอยู่นี่ ราคางามราคานวลเครื่องดำ นี่บ่โทรไปนี่บ่โทรวะ
ห้าม
อ๋อนี่ตัวหนึ่งบ่080 854เอียงก่อน
98ให้ก็
9864แม่นี่หลายไปไหนนี่ แม่นี่หลายไป
มีหลายคนนะ
แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
อ๋อนี่แม่ลูกพี่น้องอันนี้โทรหาเพิ่นอีกทีหนึ่งแม่ลูกแต่ว่าลูกมันไปใส่วัวนี่แม่ลูกเด้อนี่ แต่ว่าลูกไปใส่วัว โอ้ลูกตัวผู้พุ่นลูกแดงๆอ่ะลูกตัวผู้ ลูกตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ลูกเรา โทรใจหาถามเพิ่นไปพี่น้อง ง่วง กระจอกกระทรงก็เว้าเพิ่นไปพี่น้องเว้าเพิ่นไป การซื้อการขายมันก็ต้องต่อรองกันจักหน่อยดอกพี่น้อง แม่ซื้อมานไว้ละไอ้
ยังอยู่
จักบาทละแม่เนี่ย ฮะ
มี4,500
14,500แม่แยกลูกเนาะแม่แยกลูกโอ้แม่แยกลูกได้ลูก3-4 โตแล้วเนาะ3-4 โตแล้วเขาเป็นลั่นนี่เขาเป็นลั่นนี่แม่แยกลูก นะ พ่อเลี้ยงอยู่เนาะ10,000 กว่าบาทเนาะไอ้เนาะ เลี้ยงก็ได้ลูกจักโตสองโตมันก็คุ้มแล้ว <laughs> นะ ได้ลูกตัวสองโตมันก็คุ้มแล้ว10,000 กว่าบาทเนาะงัว10,000 กว่าบาท ขายลูกกันลูกออกมาตัวแม่ก็ ได้ต่ออีกคันได้โตเถิกมากกับบูมจังน้อยก็เป็นเงินตันตัว ขายเอาทุนขึ้นขายลูกมันนะพี่น้อง เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำครบพี่น้องเครื่องดำ การลำเลียงจักน้อยพี่น้อง พี่น้องมีเขาเอามีบ่โทรไปเขาเนี่ย
เบอร์โทรบ่
แฟน จำได้วะ
092
092
346
346
72 7297
7297พี่น้องโทรเช็คโทรถามเลยอันนั้นแม่นั่นแม่นปะ
บ่แม่น
ตัวเดียวนี่เนาะนี่ตัวเดียวพี่น้องแม่สาว10,000 กว่าบาท โทรเช็คโทรถามเพิ่นไป คันมันยั่งเด้คันมันยั่งก็โทรบอกเพิ่นไปพี่น้องบอกกันยาวๆอ่ะรถกำลังออกลังเขาอยู่พี่น้อง คนหลายอยู่พี่น้องคนซื้อคนขายหลายวันต่อไป คนซื้อคนขายหลายรถกำลังออก แม่ลูกเอาไป แม่ลูก บรรยากาศซื้อขายง่วง ไป บรรยากาศซื้อขายควายกะ ตามนี้เลยซื้องัวขายงัว แม่นี่ก็ใหญ่ดีอยู่พี่น้องแม่นี่ก็ใหญ่ดีงามดีสูง147ได้พี่น้อง147ได้ เครื่องดำครบพี่น้อง จักบาทบน ราคาสิ10,000 กว่าบาทแล้วพี่น้องตัวนี้แต่ว่าท่านถามเพิ่นโอ้ไม่ อันตรายเด้อพี่น้องอันตรายอ่ะ มันจะเป็น อ่ะมึงแม่งามไปอีกพี่น้องแม่นี่ก็งามดีอยู่ แม่นี่ก็สีได้ใส่ดีสีงามดีนี่
ขาย 30,000
ขาย30,000พะนะ เจ้าว่าละอ้ายนี่แม่ลูกนี่
33,000
33,000แล้วเป็นลูกผู้ใด
บ่จักคือกันบ่
ลูกตัวผู้เนาะลูกตัวผู้ได้ลูกจักตัวแล้ว
โอ้ลูกแรก
ลูกแรกเนาะโอ้33,000เนาะ 33,000ลูกกินนมจุบๆพี่น้องอ๋อมันอยากเริ่มมีไม้ตัวนี้มัน
ครับ
อยากเริ่มเอาไม้แล้วนี่ลูกเริ่มถีบลูกแล้วพี่น้องเริ่มถีบลูกแล้วนี่ ลูกเรา33,000 สามลูกแรกอีกตั้งหากว่านะ สูงว่า147ได้พี่น้อง147ได้ ทรงก็ดีสีก็ได้ใส่ก็งามอยู่พี่น้อง มีเขานิดหน่อยเขาพอประมาณ สูง147ได้พี่น้อง สูง147ได้ ลูกตัวผู้หางโอ้หางเราก็งามดี เคยสนใจก็โทรหาเพิ่นไปพี่น้องบรรยากาศเอาเบอร์โทรหน่อย
082 ครับ
082 1522
1522 606
606โทรเข้ามาได้ง่วงมาใส่ครับ เอาโทรเจ็ดก็ถามเพิ่นไปพี่น้องรายละเอียดก็เว้ากันไปเจรจากันคักๆเลยพี่น้อง ง่วง คนก็มาซื้อมาขายหลายวันเอาไป เวียดเนี่ยซื้อทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้องเพิ่นซื้อทั้งงัวทั้งควาย ตัวนี้ก็เครื่องดำเครื่องใหญ่ตัวใหญ่ตัวยาว จักบาทละอ้ายพ่อเนี่ยจักบาทแม่นี่
40,000
40,000 40,000 กว่า 40,000 กว่าหลายปานใดกว่า 42,000 เนาะตกตัวละ 21,000 เนาะอ้ายเนาะ 21,000 สูง147ได้พี่น้องสีได้เครื่องก็งามดีหางดำหางเลยเขาเย็นขาเหยียดขางามน้ำลังน้ำมึงก็งามอยู่พี่น้อง รายละเอียดก็โทษพี่น้อง 42,000 พอนะเพิ่นว่า 42,000 หนาโหนกหนานุ่นดี อ๋อรถก็แล่นออกแล่นเข้าอยู่พี่น้อง งัวแยกลูกวะพ่อ แยกลูกวะ แยกลูกเนาะแยกลูกเคยมีลูกแล้วแยกไป สูง147พี่น้องสูง147เราคู่ 42,000เอาคือยังมีตัวน้อยมาผสมน้ำนี่ <laughs> มีเบอร์โทรบ่พ่อมีเบอร์โทรบ่ อ๋อจำเบอร์โทรบ่ได้เนาะพ่อนะจำเบอร์โทรบ่ได้บ่เป็นหยังอ่ะ ตามนี้เราพี่น้องเพิ่นก็จำเบอร์โทรบ่ได้โอ้นี่แยกขายแล้วอ่ะ งัวบรรยากาศซื้อขายงัวก็คึกคืนพี่น้อง สวัสดี
จักบาทอีหูยาวนั่น
สวัสดีครับพอลี่
ครับผม
มาโดยพอลี่เอามือหนึ่งจับเสียก เอามาสั่น
จับไว้บาทกัน
เอาไป
ป่าเลียนเบาเดี๋ยวไปบ้าน
<laughs> ผ่านแทนว่าไปพาไปซื้อเพิ่น จักบาทละอ้ายเนี่ย โอ้นี่ตัวหนึ่ง นะ
26,800 6,800
16,800นี่ 16,800พะนะ โอ้แม่แยกลูกอ่ะ แม่แยกลูกพะนะโอ้สูง147ได้เนาะ แม่แยกลูกนี่สูง147เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำครบ
เอาครับ
เอามาค่าจับอ่ะ
เมืองข่อยไทยเจ้าเอง
แน่เอา
เมืองวันนี้ข่อยเป็นผู้เอาเอง
เอาจักบาทอ่ะจักบาทนั่นเออจังบอกนะเอาจักบาทนั่นน่ะ
ขายแล้วครับขายแล้ว
เรียบร้อยแล้วของว่า
21,000 22,000กับ 14,000
22,000 24,000เรียบร้อยมีแนวว่าพอลี่
ครับแม่นนี่แหละ
มีแนวว่าพอลี่
บอกพี่บอกน้อง
เออมี ราคางัวเป็นไงเอาบอก
ราคางัว ยุบโยโยปานกลางเด้อ
เออ
อันนี้ว่าความเป็นจริง
เออ
อย่าสิว่าโอ้ยงัวขึ้นแล้วงัวขึ้นแล้ว
เออ เออ
อย่าพากันว่ามันขึ้นแล้วพ่อค้าเขาสิซื้อได้มาอย่างไร
เออ
คันว่ามันขึ้นแก่มาขายเอง
เออ
ผมสิบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ
งาม
คันว่ามันขึ้นแก่มาขายเอง
เออมันจังจะหูมันเนาะ
หมู่เจ้าสิฮู้ ดีบ่ดีผู้บ่เคยมาขายนี่งัวเสียซ้ำ
<laughs> ติ
ผมสิบอกให้
เออลองมึงสนเอาว่าติอ่ะพอห้อยลี่เพิ่นเราเว้าแล้วเราเรียบร้อยแล้ว เอา หมื่นเท่าไหร่ก่อน
16,800
16,800เอาเบอร์โทรมานี่
062
062
357
357
8870
8870เอาโทรมามึงรายละเอียดพี่น้องนี่พี่น้องโอ้นี่ตัวใหญ่ตัวงามสูง147งัวแยกลูกพี่น้องแยกแม่
มันขึ้นยากมันบ่มีทาง
มันขึ้นยากกว่านะโอ้นมก็งามดีอยู่พี่น้อง นมใหญ่ไข่ดีโทรเจอก็ทำ เอาตลาดงัว เชียงหวางยโสก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อสวัสดีครับ